วันนี้ก็จะมี ห้า วิธีการสำหรับคนที่อยากออกมาพูดหน้ากล้องสบายๆเนาะ อย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกก็คือคิดว่ากล้องเป็นเพื่อนของคุณ ที่สำคัญให้คิดว่าเป็นเพื่อนสนิท ให้นึกถึงหน้าของเพื่อนที่คุณสนิท โดยให้คุณโฟกัสลูกตาเรานะคะ ลูกตาเรา ให้มองไปที่รูกล้อง คิดว่านั่นคือแววตาหรือสายตาของเพื่อนเรา เราคุยกับเพื่อนเนาะ เราก็อยากคุยสบตาเพื่อให้เวลาเราพูดออกรสชาติใช่ไหมคะ บอกถึงความรู้สึกในเนื้อหาที่เราอยากจะคุยกับเพื่อน หรืออยากจะสื่อสารกับเพื่อนของเรานั่นแหละค่ะ หนึ่งพอคิดว่ากล้องเป็นเพื่อนของเราใช่ไหมคะ เราก็จะพูดไม่ติดขัด ตอนคุณพูดกับเพื่อน คุณหน้าตาแววตาของคุณมีความรู้สึกมีความสุขแบบไหน เวลาเราออกมาพูดหน้ากล้อง เรารู้สึกว่ากล้องนั้นเป็นเพื่อนของเรา เป็นเพื่อนคนนั้นที่เราคุยด้วย อารมณ์และความรู้สึกแล้วก็หน้าตาแววตาของเราเวลาพูด มันจะออกมาโมเมนต์เดียวกับที่เราพูดกับเพื่อนที่เป็นคนจริงๆนะคะ มันจะให้อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ แล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะการมาพูดหน้ากล้องแบบนี้ เอ๊ะก็ไม่ได้ยากเกินไปเนาะ ถ้าเราคิดว่ากล้องคือเพื่อนของเรา นั่นแหละค่ะ อันนี้วิธีแรก ส่วนวิธีที่สองนะคะ เทคนิคที่สองคือเรื่องราวที่เราเล่าให้เอาเป็นเรื่องที่เป็นประสบการณ์เรา เป็นเรื่องจริงของเรา หรือว่าเป็นเรื่องที่เรา ได้ประสบพบเจอจริงๆจากประสบการณ์เรานะคะ จากความรู้สึกของเรา เวลาเราพูดหรือถ่ายทอดสิ่งที่มันเป็น ประสบการณ์ของเราออกไป มันจะทำให้เราพูดได้ใช้คำว่าไม่ติดขัด พูดได้เต็มปาก ไม่ใช่เราไปอ่านแล้วไปท่องมาให้คนอื่นฟังนะคะ อันนั้นมันจะทำให้เราจำไม่ค่อยได้ แล้วที่สำคัญถ้าเราไม่ได้เคยมีประสบการณ์หรือว่ามีโมเมนต์ความรู้สึก ในเนื้อเรื่องที่เราไปอ่านมา มันก็จะทำให้เรามาพูดมาเล่า หรือว่ามาอธิบายให้คนอื่นฟังเข้าใจยาก แต่ถ้ามันเป็นเรื่องราวที่เราประสบเอง ได้เจอมาด้วยตัวเอง เราก็จะสามารถแชร์เนื้อหาที่เราอ่านมาด้วย แล้วก็เป็นประสบการณ์เราที่เอามาประกอบกับเรื่องราวที่เราเล่า มันจะทำให้เรื่องราวนั้นมันสนุก แล้วมันมีสตอรี่ให้เราเล่าด้วยเราก็จะไม่ลืม พูดไม่ติดขัด มันจะพูดคล่อง แล้วเราก็จะรู้สึกว่า มันสบายๆในการเล่าเรื่องจากประสบการณ์เราจากความรู้สึกเรานะคะ ต่อไปก็เป็นหัวข้อที่สาม หลายคนที่บอกว่าเวลา เล่าแล้วบางทีมันออกนอกเรื่องมากเกินไป ใช้เวลาในการเล่ามากเกินไป อันนี้เทคนิคที่สามก็คือ การจดหัวข้อไว้เป็นแนวทางหรือเป็นไกด์ให้เราเฉยๆ บางทีเราอาจจะนอกเรื่องไปไกลใช่ไหมคะ แต่พอเรากลับมาดูไกด์ที่เราเขียนว่าวันนี้เราจะพูดอยู่ในหัวข้อ หนึ่ง สอง สาม สาม หัวข้อนี้ บางทีออกไปไกลไกด์นี่มันก็เป็นตัวช่วยดึงเรากลับมาให้เข้ามาอยู่ในเนื้อเรื่องที่เราจะพูด ไม่ออกไปจนเกินไป หรือบางทีให้มันเป็นแนวทางไว้สำหรับเตือนความจำเราว่า อ๋อ นี่คือเรื่องที่เราจะเล่า มันจะได้เป็นขั้นเป็นตอนให้เรา แต่ไม่ใช่เราจดมาอย่างละเอียดนะคะ เอาเป็นแค่ topic ไว้ให้เราใช้ดูประกอบเฉยๆให้มันเป็นโครง เวลาเราจะเล่าเรื่องราวอะไรสักเรื่องนึง ให้เราไม่ออกนอกลู่ทางจนเกินไปหรือว่าตกหล่นบางประเด็นที่มันสำคัญ แต่ว่าเราลืม แต่พอมาเห็น short note ของเรา guideline ของเราเนี่ยเนาะ มันก็จะทำให้เราอ๋อเนี่ยเนี่ยเราเรายังไม่ได้พูดประเด็นนี้ หรือเออประเด็นนี้เราออกไปไกลแล้วก็ให้กลับมาอย่างเงี้ยค่ะอันข้อสี่นะคะ ข้อสี่อันนี้หลายคนจะเป็นแบบว่าพูดผิด พูดถูก พูดตะกุกตะกัก พูดสะดุด พูดแบบแล้วแบบคำ เออคำบางคำมัน เขาเรียกว่าอะไรนะซาวแท็กเนาะใช่ไหมสมมติเราเป็นคนอีสานเนาะพูดไปพูดมาภาษาไทยเนี่ยก็ตกคำที่แบบเออเป็นภาษาบ้านเรา อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่า บอกเลยว่าเวลาคนฟังในการเราออกมาพูดหน้ากล้องเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการความ perfect หรือความเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะชินในการที่เวลาคนมาพูด มันมีพูดผิดบ้าง พูดตะกุกตะกักบ้าง พูดแล้วตกภาษาถิ่นของตัวเองบ้างอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นเสน่ห์เสน่ห์ในเนื้อหาของการพูดหรือว่าในคลิปนั้น หรือว่าในการออกมาหน้ากล้องในครั้งนั้นนะคะ มันก็ทำให้มีสีสันด้วย เพราะว่าทุกคนชอบความเป็นธรรมชาติ หลายๆคนพูดไปแล้วมันเออตกภาษาอีสานไปซะงั้น <laughs> บางครั้งมันก็กลายเป็นอัตลักษณ์เป็นเสน่ห์ของคนพูดแบบนั้นไปด้วยซ้ำนะคะ มันเป็นข้อดี หลายคนซีเรียสเนาะว่า เอ้ยมันเราออกมาพูดหน้ากล้อง ต้องห้ามพูดผิดใช่ไหมคะ ต้องห้ามพูดสะดุด ต้องห้ามพูดตะกุกตะกัก ต้องพูดแบบมือโปรอะ professional ก็คือพูดต้องไม่ผิดเลย ต้องถูกเป๊ะๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย ผิดบ้างถูกบ้างก็คือผู้ฟังหรือคนฟังของเรานะเขาจะเป็นคนตัดสินให้เราเอง เพราะโดยส่วนใหญ่ของครูเองก็ยังพูดผิดนะคะ พูดสะดุดบ้าง พูดไปแล้วแบบเออตกคำบางคำไปบ้างเงี้ย ทุกคนก็โอเค ก็คือทุกคนก็คือ ใช้คำว่า มันไม่มีอะไรที่มัน perfect ที่สุดนะคะ ไม่มีอะไรดีที่สุดนะ มันก็มีอย่างนี้แหละค่ะ ผิดๆถูกๆ มันก็กลายเป็นเสน่ห์ในการออกมามาพูดมาแชร์แบ่งปันครั้งนั้นด้วยซ้ำเนาะ นั่นแหละค่ะ มันเป็นธรรมดานั่นใช้คำนี้มันเป็นธรรมดา <laughs> ส่วนข้อห้านะคะ อันนี้ข้อสุดท้ายของเทคนิควันนี้นะ ข้อห้าก็คือการฝึกบ่อยๆ การฝึกบ่อยๆ การฝึกนะคะ ครั้งแรกมันก็ย่อมจะเป็นอะไรที่ข้อผิดพลาดมันจะเยอะ หนึ่งก็คือเรายังไม่เคยทำ สอง เราไม่ชิน สาม เราไม่ถนัด สี่ เรายังมีอาการเขินอาย ห้า เรายังรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่เรา เวลาออกมาพูดครั้งแรกๆนะคะ แต่ครูบอกเลยว่าต้องฝึกบ่อยๆ ต้องทำบ่อยๆ แล้วคุณจะคล่องขึ้น แต่มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเริ่มชินกับการออกมาพูดหน้ากล้อง แล้วเราก็จะรู้สึกมีความสุขในการได้ออกมาพูดแบ่งปันในเนื้อหา แล้วเราก็เริ่มจะจับประเด็นของตัวเองได้แล้วว่า อ๋อ เรื่องนี้เราพูดประมาณนี้ แล้วก็มีนอกเรื่องบ้างนิดหน่อย แค่นี้แล้วก็ไปหัวข้อถัดไปแบบนี้แบบนี้คุณจะเริ่มใช้คำว่าคุณจะเริ่มมีสไตล์ในการพูดเป็นของตัวเอง การพูดบางคนพูดช้าก็เริ่มให้การพูดของตัวเองเร็วขึ้นหรือบางคนพูดเร็วเกินไปใช่ไหมคะก็เริ่มปรับโหมดการพูดของตัวเองให้มันมาอยู่ในเลเวลที่แบบมันสบายขึ้นตัวเองก็ไม่ต้อง speed ในการพูดนี่แหละค่ะมันจะค่อยๆพัฒนาไปแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ให้คุณชินกับการพูดกับหน้าจอโทรศัพท์ด้วยการฝึกพูดกับตัวเองพูดอะไรก็ได้ทักทายกับตัวเองสวัสดีวันนี้พูดสักหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีค่ะไปแบบนี้จนคุณรู้สึกว่า คุณเริ่มไม่อายกล้อง กล้องที่ยังไม่เปิดนะหลังจากนั้นอัน step ที่สองก็คือให้คุณลองอัดเป็นคลิปวิดีโอดูตัวเองเนาะหลังจากที่ลองคุยกับตัวเองกับโทรศัพท์แล้วนะ ถ้าคุณเขิน เมื่อก่อนครูทำอย่างนี้เหมือนกันนะหมายว่าพอไปที่ต่างๆเราก็แอบยกโทรศัพท์ขึ้นมาใช่ไหมคะยกหน้าจอโทรศัพท์เราขึ้นมาแล้วก็มองหน้าตัวเองในจอละค่ะแล้วก็ลองพูด เดินไปที่ไหนก็ลองเออบางทีก็ลองหัดเดินแล้วก็พูดแต่ตอนนั้นไม่มีคนเนาะเรายังอายอยู่แล้วก็เอาช่วงที่ไม่มีคนแล้วก็ลองยกโทรศัพท์ขึ้นมานะคะแล้วก็พูดกับตัวเอง <laughs> เอาที่เงียบๆหน่อยแล้วก็แบบพูดให้พอได้ยินเสียงตัวเองแต่ตอนแรกก็คือเอาท่าทางไว้ก่อนเน้นท่าทางยังไม่เน้นว่าเนื้อหาที่เราพูดเป็นอะไรนะคะแต่เราเอาเอาเอาโทรศัพท์มาอัดคลิปตัวเองเนาะให้เห็นท่าทางเวลาพูดว่ามือเราจะอยู่ยังไงหน้าหน้าตาเราจะอยู่ยังไงแล้วเวลามองกล้องให้มองที่รู รูกล้องโทรศัพท์เลยรูกล้องอยู่ตรงไหนให้เอาลูกตาเราอะไปมองอยู่ตรงนั้นตาเรามันจะไปพอดีกับคนที่เขาดูผ่านจอโทรศัพท์หรือว่าผ่านจอคอมพิวเตอร์ก็คือตาเราจะสบ จะสบตากับผู้ฟังพอดีอาจจะอยู่ในระดับเดียวกันนั่นแหละค่ะอันนี้คือการมองกล้องที่ถูกต้องเนาะหลังจากนั้นก็เริ่มอัดแบบมีสคริปต์ มีเสียงพูดของเราเพื่อฟังเสียงตัวเองแล้วก็ฟังการพูดว่าเอ๊ะเราพูดเร็วเกินไปหรือเปล่าเราพูดช้าเกินไปหรือเปล่ามีคำไหนที่เราควรเน้นหรือว่าจังหวะท่วงทำนองในการพูดเราควรจะพูดเนิบๆหรือว่าพูดแบบมี feeling ใส่อารมณ์ไปด้วยแบบไหนดีก็อัดให้เห็นความแตกต่างอัดคลิปสั้นๆค่ะตอนนั้นแค่สามสิบวิ หรือบางทีก็ยาวขึ้นไปหน่อยก็เกือบหนึ่งนาทีแล้วก็เอามาดูก็บอกจริงๆว่ากว่าที่เราจะกดกล้องในการ ออกหน้ากล้องจริงๆอ่ะ แล้วมาพูดบนโลกออนไลน์อย่างเงี้ยจริงๆ ครั้งแรกเป็นอะไรที่ยากมาก <laughs> ยอมรับครูเองก็ยอมรับว่ายากจริงๆครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกมันทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น กลัวว่าเราจะล่มระหว่างทางกลัวว่า จะไม่มีคนมาคอมเมนต์ กลัวว่าที่เราพูดไปมันไม่โอเคอ่ะ กลัวว่าที่เราทำมันไม่ work ที่สำคัญที่กลัวมากๆก็คือ กลัวตัวเองพูดไม่ได้กลัวว่าเปิดกล้องแล้วไอ้ที่เราซ้อมมาฝึกมาเยอะแยะใช่ไหมพอออกมาเจอกล้องจริงๆโลกออนไลน์จริงๆเอ้ยเราจะจะเป็นยังไงเออแต่พอครั้งแรกผ่านไปโอเคมากเลยในความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกคนมาให้กำลังใจดีมากเลยค่ะคอมเมนต์ทุกคนมาให้กำลังใจเราเนาะพอมาให้กำลังใจเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดตั้งแต่แรกนั่นแหละค่ะอันนี้ครูก็เอาประสบการณ์ครูมาแชร์แบ่งปันนะคะถ้าใครที่อยากออกหน้ากล้องออกมาพูดเรื่องราวอะไรสักอย่างหรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ชีวิตของเราหรือว่ามาแชร์องค์ความรู้เทคนิคต่างๆที่เรามีแล้วยังไม่กล้ายังกล้าๆกลัวๆลองเอาเทคนิคที่ครูมาแชร์ห้าเทคนิควันนี้ไปลองฝึกตัวเองดูแล้วก็ออกมาทำค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่ใครที่จะออกมาหน้ากล้องครั้งแรกเนาะครั้งแรกครูเป็นกำลังใจให้เลยว่าออกมาเถอะค่ะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดไปก่อนการพูดสไตล์เรานี่แหละมันทำให้เราเวลาเรามาพูดแล้วคนรับรู้ถึงพลังงานที่เรามีรับรู้ถึงเรื่องราวที่เรามาแบ่งปันเรื่องราวที่เรามาเล่าในแบบของเราเนี่ยเออคนชอบเขาก็ชอบเนาะเราเองก็ยังชอบไม่เหมือนคนอื่นเพราะฉะนั้นคนอื่นหรือคนทั่วๆไปก็จะมีลักษณะการชอบหรือการเสพออนไลน์ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็โฟกัสกลุ่มที่ชอบสไตล์เราเนี่ยแหละค่ะมันก็จะทำให้เรา happy แล้วก็มีความสุขในการออกมาทำสิ่งต่างๆบนโลกออนไลน์แล้วก็โลกปัจจุบัน